ใครจะได้เนาะอยู่เลือกข้างไหนนะครับ
เอาแล้วมีเซตที่3
เอาหัวนะครับ ทางนี้เป็นก้อยนะครับ
เอาแล้ว ดูซิว่าวันนี้ใครจะได้ 2 ดอกนะวันนี้ใครจะได้2ดอก
หัวครับ อยู่ข้างนี้นะครับเราไม่ต้องสลับแล้วนะครับ
啊，牛卡叫老叫把这，我就票破个嘛这，啊，还要票就贴钱来这，要票破个嘛这嘞，我们牛卡叫老叫嘞。
กองเชียร์ครับกองเชียร์ขอความกรุณาขยับหน่อยครับกองเชียร์ขยับหน่อยนะครับให้เจ้าหน้าที่ได้เช็ค จำนวนนักกีฬานะครับ
กองเชียร์เดี๋ยวจีอยู่เดี๋ยวจีอยู่ที่
กองเชียร์นะครับ
กรรมการโอ้โหมาชนยังไงเจ๊ตัวเดียวมาเดียวเฮ้ย
กองเชียร์ขยับออกหน่อยนะครับเดี๋ยวเผื่อเชือกขาดครับเชือกมันจะขาดครับ เพราะว่าเป็นคู่ชิงนะฮะ แรงเยอะหน่อยนะครับคู่นี้นะฮะสูสีมากเลยนะครับ เก็บแต้มกันไปคนละ1แต้มนะฮะดูว่าใครจะได้2แต้มก่อนนะครับ
ครับกองเชียร์ครับกองเชียร์ ขอขยับข้างหลังกองเชียร์ขยับข้างหลังหน่อยครับเดี๋ยว ทางทีมงานจะเช็คนะครับจำนวนนักกีฬานะครับความพร้อมนักกีฬาด้วยนะครับ
รบกวนนะฮะผู้ตัดสินนะหรือคณะกรรมการผู้ตัดสินนะครับ
ทางฝั่งนี้ โอเคครับฝั่งนั้นก็โอเคนักกีฬาพร้อมครับ
นักกีฬาพร้อมแล้วแดดมาแล้วนะฮะแดดมาแล้ว คู่ชิงนะครับ ชักกระเยอะนะครับชายนะครับ ยกที่3พร้อมกองเชียร์พร้อมยังครับ เอาเตรียมตัวเชียร์นะครับรอบนี้รอบที่3นะใครชนะได้ที่1นะครับ ใครที่แพ้ไม่ต้องน้อยหน้าได้ที่2เหมือนกันนะเอา 1 2
อาจารย์好来个，这阿家忙啊，这忙啊，我帮忙啊，是这个阿家好来个，这阿家，阿家忙啊，家好来个，这个大就，哎，马拍是马拍是。
เดี๋ยว กองเชียร์ครับกองเชียร์ ขยับหน่อยขยับหน่อยให้นักกีฬาได้หายใจสะดวกหน่อยครับ กองเชียร์ขยับหน่อยครับขยับหน่อย ให้นักกีฬาได้หายใจได้สะดวกหน่อยครับ
啊，对了对了，胖了对了对了对。忙啊，阿家忙我来个，阿家忙我了，忙我忙我，阿家忙我来个，这个好来个，这个了，啊。
กองเชียร์ขยับหน่อยครับให้นักกีฬาได้หายใจหน่อยให้นักกีฬาหายใจหน่อยครับนักกีฬาเหนื่อยมากนะครับใช้กำลังเยอะ
哦，对面两多对了，你看了这个龙都简单了，这个龙对没有？你看了咯，哎，是阿家好来个这里，阿家好来来不？
เดี๋ยวขออนุญาตนะกองเชียร์นะครับขยับออกหน่อยนะ
阿家好来来不啊？
ตอนนี้ไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยในนี้ <laughs> เอา เดี๋ยวให้นักกีฬาพัก10 นาทีก่อนนะครับตอนนี้นะครับ
哦，对了，对，你看了这个龙对没了？对了，你看了对没？啊，太家那么闲了，
ต้องขออภัยนะครับถ้าน่าจะเป็นข้อผิดพลาดนะครับการเข้าใจ
这个好来个这家了。
ครับ
ผิดนะ
เราเล่นเฮฮาเนาะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ ตอนนี้พักก่อนพักก่อน
啊，都没怕了，没怕了。